สวัสดีค่ะ ด้วยใจรัก แวะมาดูอีกนะนี่ก่อนที่จะไปทำคลิปที่อื่น Carolina Reaper ค่ะ ต้นละสิบเหรียญซื้อทางออนไลน์ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ เขาปิดออเดอร์แล้ว หกต้นค่ะตรงเนี้ย โอ้แต่เสียดายไม่มีสีเหลือง ต้นไม่สูงนะที่ปีที่แล้วค่ะ ต้นประมาณศอกนึงแต่ว่าแผ่กิ่งออกเยอะเลย ส่วนในนั้นเป็นฮาบา ขอโทษเรียกชื่อไม่ถูก ฮาบาอะไรสักอย่าง นู่นค่ะ ยาวไปถึงนู่น ฝั่งนี้อีก ส่วนด้านหลังอ้อมไปข้างหลังอะเป็นมะเขือเทศเชอรี่ หลายต้นเลย ปีนี้ได้เก็บกินสะใจเลย เพราะเขาบอกว่าเก็บได้เลยอะเพราะเขาไม่เก็บกิน อันนั้นก็เป็นมะเขือเทศสีม่วง ปีนี้ไม่มีเชอรี่ค่ะ ปลูกแต่สีม่วง เดี๋ยวจะพามาเก็บนะคะ นั่นน่ะ ส่วนอันนี้เป็นพริกสีม่วง ดูสิ เนี่ย ดูต้นเนี้ย ต้นเล็กๆ ดูที่ออกดอก ดีใจเจอเขาเมื่อวาน ส่วนนี้เป็น Five Color Chinese เป็นพริกห้าสี เขาไม่เก็บอ่ะ เขาบอกเขาปลูกประดับ ปลูกให้เพื่อความ เพื่อ เพื่อความสวยงามเท่านั้น ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ